สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิค basic สเก็ตบอร์ดอีกหนึ่งท่านะครับ คือท่า pop shuvit นะครับ จะไปดูกันนะครับว่าไอ้ท่า pop shuvit มันจะใช้เทคนิคหรือวิธีแบบไหนบ้างนะครับผม อันดับแรกก็ต้องเป็นการวางเท้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมวางเท้าแบบไหนนะครับ
Okay.
และวิธีวางเท้าของผมนะครับ เท้าหน้าผมก็จะวางเหมือนกับ kickflip เลยนะครับ คือเน้นปลายเท้า ผมจะไม่วางเต็มเท้านะครับ อาจจะวางสูงนิดนึงนะครับสำหรับผม เท้าหลังก็จะยืนประมาณนี้นะครับ ผมจะกดลงไปนิดนึงนะครับ แล้วเราจะปัดข้อเท้ามาข้างหลังนะครับ ที่สำคัญที่สุดสำหรับท่านี้เลยนะครับ ก็คือไหล่ของเรานะครับ แล้วก็ยังเป็นปัญหาของใครหลายคนที่เริ่มฝึกครั้งแรกนะครับ เพราะว่าเวลาเราหมุนแผ่นไปแล้วนะครับ หรือเรา pop shuvit ไปแล้วนะครับ ไหล่ของเรานะครับ จะชอบหมุนตามแผ่นนะครับทำให้เราลงมายืนบนแผ่นไม่ได้นะครับ และ trick ของผมก็คือผมก็จะเกร็งไหล่ทำตัวให้ขนานอยู่กับแผ่นนะครับ เวลาก่อนเตะหรือว่าตอนที่แผ่นหมุนไปแล้วนะครับ ผมก็จะคิดว่าเราจะไม่หมุนตัวตามนะครับ เราอย่าปัดไปทั้งขาเรานะครับ ผมเน้นช่วงข้อเท้าข้างหลัง 80% เลยนะครับ ให้เราเกร็งไหล่เราให้ขนานอยู่กับแผ่นไว้เหมือนเดิมนะครับ ให้ไปแค่ข้อเท้าเรานะครับผม จังหวะที่แผ่นหมุนไปแล้วนะครับ ผมจะโดดไปข้างๆนิดนึงนะครับ เพื่อให้ตัวเราขึ้นไปยืนบนแผ่นได้นะครับ หรือว่าลงบนแผ่นได้นะครับผม เราอยากโน้มตัวหรือก้มตัวลงไปเยอะนะครับ ย่อและก้มแค่พอดีพอนะครับผม ก็ลองเอาเทคนิคที่ผมบอกไปปรับใช้ดูนะครับผม หวังว่าจะเป็นเทคนิคที่ช่วยสำหรับคนที่เริ่มฝึกได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับ